โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาลุยสงคราม Final Boss Return กับบอสป่า escanor นะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาสอนทำทีมไต่อันดับ ranking แต่อย่างใดนะเพราะเอาจริงทีมไต่อันดับคะแนนเนี่ยมันสามารถดูได้อยู่แล้วเพื่อนๆนี่เลยนะครับข้อมูลทีมโดยทีมที่เขาใช้ไต่กันเนี่ยก็จะมีเป็นน้อง DNA Valentine นะครับราชาพูดคิงนะครับสีฟ้าระดับ LR นะตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นยักษ์สกาดิส่วนตัวสุดท้ายตัวที่4จะเป็นพลทหารมาโทนาสีฟ้านะครับก็สำหรับใครที่อยากจะทำคะแนนก็ใช้ทีมนี้ได้เลยนะ top 20 อันดับแรกเนี่ยก็คือทีมนี้ทั้งหมดเลยนะแล้วเอาจริงทีมนี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าใครที่อยากจะเอาไปใช้ฟาร์มมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะทีมนี้มันเป็นทีมที่ค่อนข้าง safe ค่อยๆเกาบอสอยู่แล้วด้วยนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับแต่ใครที่อยากจะสะดวกกว่านั้นครับวันนี้เนี่ยผมก็มีทีมที่สามารถจบได้ใน2 turn นะครับมาฝากเพื่อนๆถึง3เผ่าพันธุ์เลยครับแน่นอนว่าวันนี้นะครับระดับความยากที่เราจะลุยกันเนี่ยก็จะเป็นระดับสูงสุดหรือว่าระดับ Challenge นะครับสำหรับ Final Boss Escanor นะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับก็สำหรับบอสใน phase ที่1นะครับเลือด 517,000 เพื่อนๆส่วน phase ที่2นะครับเลือดก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 692,000 นะและที่สำคัญใน phase ที่2เนี่ยบอกเลยว่ามันติด cri ยากมากๆนะครับส่วนเอกลักษณ์ที่ควรรู้สำหรับบอส escanor ตัวนี้นะครับเขาจะสามารถทำ damage เพิ่มเติมให้กับเผ่าเทพอสูรได้ถึง 600% เพื่อนๆแต่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่เป็นปัญหาถ้าเราสามารถจบได้ใน2 turn นะเพราะเราจะไม่เปิดโอกาสให้บอสเนี่ยได้สวนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่ารำคาญที่สุดเลยสำหรับ Final Boss Escanor เนี่ยคือเอกลักษณ์อมตะเพื่อนๆอันนี้เลยนะจริงๆคือถ้ามันไม่มีอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรง่ายนะครับหากพลังชีวิตที่เหลือของตนเองต่ำกว่า 30% จากการใช้ skill ของศัตรูจะคุ้มกัน effect debuff และ damage ทั้งหมดเป็นเวลา2 turn นะครับแล้วประเด็นคือไอ้ความสามารถเอกลักษณ์อมตะเนี่ยมันมีอยู่ในทั้ง phase 1แล้วก็ phase 2เลยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครที่อยากจะฟาร์มจบได้ใน2 turn เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเลี้ยงเลือดบอสให้ดีนะครับกะจังหวะใช้ skill ปิดให้ทีเดียวเนี่ยตายไปเลยนะอ๋อใช่แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงสำหรับตัวละครที่มันมี damage เด้ง2ฮิตเนี่ย บอกเลยว่าเป็นความสามารถที่ไม่ควรเอามาใช้ปิดนะครับเพราะว่าไอ้เอกลักษณ์อมตะเนี่ยถ้าเพื่อนๆหวดฮิตแรกแล้วมันไม่ตายแล้วเลือดบอสมันต่ำกว่า 30% เอกลักษณ์อมตะของ escanor เนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะดังนั้นช็อตสุดท้ายที่เพื่อนๆควรใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นการ์ดเป้าเดี่ยวที่หวดแรงๆไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรรู้สำหรับบอส escanor เนี่ยเอาจริงก็มีแค่นี้เลยเพื่อนๆเพราะเอกลักษณ์ความสามารถอื่นๆไม่มีผลกับทีม speedrun จบใน2 turn ของเราเลยนะสำหรับทีมแรกที่เราจะไปลุยกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลุยกับทีมนางฟ้าครับสำหรับ core ของทีมเนี่ยก็คือดัต Elizabeth ปีใหม่ 2025 ครับใครที่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสบายนะแต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีทีมที่ไม่ใช้ดัต Elizabeth ปีใหม่ 2025 นะครับมาฝากเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะส่วนตัวละครอื่นๆที่เหลือนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นมาเอลแล้วก็จะมีน้อง sariel ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่ 4 จะใช้เป็นเอลเต้สีเขียวนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์ที่สำคัญก็จะมี 2 ตัวนะดัต Elizabeth ปีใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage เพื่อนๆแล้วก็ damage ตำแหน่งที่ 2 มาเอลก็ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ด้วยเหมือนกันนะส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ยใส่เป็นอะไรก็ได้เพื่อนๆใส่เป็นโจมตีก็ได้หรือว่าใส่เป็นเซตเลือดป้องกันก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอีก 2 ตัวที่เหลือเราไม่ได้เอามาใช้หวดนะส่วน Support Artifact ที่ใช้นะครับผมก็จะเลือกเป็นเซตหมายเลข 49 นะครับมันจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของเผ่านางฟ้าได้ 5% และหากอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าที่มี buff อยู่นะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูได้อีก 5% ด้วยนะแน่นอนว่าอาหารที่กินเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆกินอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปเลยก็ได้เพื่อเอาความชัวร์นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาให้เพื่อนๆดูความสามารถของ sariel ตัวใหม่ด้วยว่ามันสามารถ boost damage ได้โคตรโหดนะเพราะเอกลักษณ์ของ sariel นะครับสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของผู้พ้องเผ่านางฟ้า 5% ต่อผู้พ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้ได้ 1 คนนะครับและทีเด็ดมันอยู่ที่ย่อหน้าที่2เพื่อนๆสามารถมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตี 40% แก่ผู้พ้องเผ่านางฟ้าที่ไม่ได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูเป็นเวลา 2 turn นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถปิดบอสใน phase ที่ 1 ได้ใน turn เดียวใช่ป่ะพอเข้าสู่ phase ที่2เนี่ยมันก็ถือว่าบอสไม่ได้โจมตีเรานะครับแล้วทั้งทีมเราเนี่ยก็จะได้โบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 40% ด้วยนะโอเคก็ setup พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันเลยว่าเล่นยังไงนะครับ มาครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราดูเปิดตัวแค่ไฟแรกนะ ไฟที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะ skip เลยนะครับ แต่เอาจริง core ทีมเนี่ยคือดัต Elizabeth เพื่อนๆเพราะว่ามันมีการโจมตีเป้าเดี่ยวที่แรงมากๆนะครับสำหรับวิธีเล่นเนี่ยง่ายมากครับ สำหรับวิธีเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆห้ามพลาดนะก็คือเปิด ไอ้นี่ครับ passive นะเขาเรียกอะไร skill ability อันนี้ต้องกดใช้นะไม่กดใช้เนี่ย phase ที่2บอสมันจะไม่ตายนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับเพื่อนๆก็สามารถโจมตีได้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ sariel เป็น1ใบนะครับแล้วก็มาเอลเลยก็ได้มั้งผมว่ามาเอลเลยก็ตายนะ ใช้มาเอลเคลียร์ไปเลยครับ ตีไปครับแล้วก็มาเอล นี่ครับเรียบร้อยนะ โอ้โหแรงมากนะครับก็สำหรับใครที่หวดไม่ตายใน turn เดียวเนี่ยเพื่อนๆต้องลองไปเช็คดู damage นะอาจจะต้องใช้ skill อื่นแทรกช่วยทำ damage เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า damage ของเพื่อนๆเนี่ยพอหรือเปล่านะเพราะอย่างที่บอกไปเราจะต้องปิดบอสให้ได้ในการ์ดใบเดียวนะครับ ห้ามให้เลือดบอสมันต่ำกว่า 30% นะ ไม่อย่างนั้นคือเราต้องรออีก2 turn มันจะเป็นอะไรที่โคตรเสียเวลานะก็ใน turn ที่2ครับนี่เลยเห็นป่ะทุกตัวเนี่ยได้ buff พลังโจมตีเพิ่มเข้ามานะครับจากความสามารถของ sariel นะโอ้โหดูดัต 70,000 เพื่อนๆ 75,000 นึงนะผิดทางนะครับนี่มาเอล 80,000 นะครับแล้วก็ sariel 49,000 นะครับ ก็และใน phase ที่2เนี่ยง่ายมากเพื่อนๆจริงๆใช้แค่ดัตโจมตีเดี่ยวใบเดียวก็จบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเอาชัวร์เนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้พวก sariel หรือว่ามาเอลนะครับเสริมมานิดหน่อยแล้วค่อยใช้ พี่ดัตเราปิดนะ นี่ครับตอบไปนิดนึง บอสมันไม่ตายอยู่แล้ว นี่ครับตอบไปหน่อย โอเคแล้วก็ดัตเบ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับ 1,100,000 เพื่อนๆเนี่ย damage คือมัน cover นะตายแน่นอนนะครับ 100% จบครับ2 turn นะครับทีมเผ่านางฟ้าง่ายมากประมาณนี้นะ คะแนนก็ได้อยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 แต้มเพื่อนๆต่อมาทีมที่2สำหรับทีมที่2เนี่ยเอาจริงมันใกล้เคียงกับทีมเมื่อกี้เลยเพื่อนๆแต่จากเวอร์ชั่นเผ่านางฟ้าเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นเผ่าเทพอสูรนะครับโดยตัวละครที่ใช้นะครับจะมีเป็นดัต Elizabeth ปีใหม่ 2025 นะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็จะมีเป็นเอทราซ่าคุมคลั่งสีแดงนะครับฮาโลวีน เดมิเอิร์ธแล้วก็จันโดล่าสีแดงนะก็แน่นอนว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัวละครตามนี้นะครับเอาจริงเพื่อนๆสามารถใช้เป็นตัวละคร support damage ตัวอื่นก็ได้นะก็เอาจริงตัวละคร damage เนี่ยอย่างเช่นพวกเซลดิสอะผมว่าก็ใช้ได้เซลดิสสีฟ้า LR นะครับถ้าเกิดใครที่ปั้นมาแล้ว เนี่ย แล้วก็รวมไปถึงเอลซ่าข้างฟ้าจริงๆก็สามารถใช้ได้นะส่วน sup ตำแหน่ง 4 ถ้าใครที่ไม่มีจันโดล่านะครับเทพอสูรต้นกำเนิดคิวแซกกับจันโดล่าเนี่ยก็สามารถใช้แทนได้นะอย่างที่บอกไปเพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้เลยนะครับสำหรับทีมนี้อุปกรณ์ก็เช่นเดียวกันสำหรับตัวละคร damage นะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นเซตโจมตีครับโจมตี crit damage ไปเลยทุกตัวเลยนะครับส่วนตัวละคร sup เนี่ยก็เป็นเลือดป้องกันได้นะ แล้วก็ support artifact ที่ใช้นะครับสำหรับทีมเทพอสูรผมก็จะใช้เป็นเซตหมายเลข52ครับ โดยเซตนี้เนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องได้ 5% นะครับอันนี้คือเอาแค่นั้นเลยนะแล้วก็อาหารเหมือนกันผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีครับเพื่อเอาความชัวร์นะโอเค setup พร้อมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงนะ มาครับสำหรับทีมนี้นะครับคล้ายๆเผ่านางฟ้าเลยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำอย่างแรกสุดเลยเนี่ยก็คือเปิดนี่ครับ ability นะครับ <laughs> อันนี้ห้ามลืมกดนะไม่อย่างนั้น turn ที่2เนี่ยดัตเบ็ดของเรามันจะปิดบอสไม่ได้เพื่อนๆแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆทำไงก็ได้นะครับให้ one shot บอสให้ได้แค่นั้นจบเลยนะก็เดี๋ยวผมใช้เป็นเอโรซ่านะครับผสมกับเดมิเอิร์ธแล้วกัน น่าจะจบบอสได้แบบไม่มีปัญหานะครับ คงไม่แรงไปหรอกมั้ง นี่ครับกำลังดีนะ แล้วก็โจมตีเป้าเดียวเดมิเอิร์ธ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องลองกะกันดูนะว่า damage ของเพื่อนๆได้เท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยครับ phase ที่1นะครับก็มา phase ที่2ครับสำหรับ phase ที่2เนี่ยก็เหมือนกันเลย เพื่อนๆก็สามารถใช้การ์ดใบอื่นนะครับต่อไปก่อนสักนิดนึงก็ได้แล้วค่อยใช้การ์ดเดี่ยวดัต Elizabeth ปิดนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ชัวร์ damage นะ เดี๋ยวผมใช้แบบนี้แล้วกัน คิดว่าน่าจะ ไม่เวอร์ไปหรือว่าเวอร์ ไม่หรอก อันนี้เอาชัวร์นะครับแต่จะให้ดูว่า damage จริงๆโจมตีเดียวเนี่ยมันล้นอยู่แล้วมันทะลุหลอดบอสอยู่แล้วนะ ดูครับ <laughs> อันนี้ขั้น2นะ1,400,000นะครับโอ้โหบอสตายไปเกือบ2เรียกว่า2ชีวิตเลยก็ได้มั้ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมเทพอสูรนะ แล้วก็มาทีมสุดท้ายครับ คะแนนที่ได้เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 นะสำหรับทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทีมไม่ระบุเพื่อนๆก็สำหรับทีมนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะถ้าใครที่จะใช้ทีมนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้อง set up ลองสู้กับบอสเนี่ยหลายรอบมากนะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยก็ลองหลายรอบเหมือนกันกว่าจะสามารถทำจบได้ใน2 turn นะก็สำหรับตัวละครที่ใช้นะครับผมจะมีใช้เป็นเนเมอรัลแกมมานะครับน้องมิลิมเจทอนะครับแล้วก็คามิล่าเขียวนะครับในส่วนของ Support Artifact จะใช้เป็นเซตหมายเลข 40 นะครับเซตว่ายน้ำสามารถเพิ่มพลังโจมตีของพวกพ้อง 3% ต่อพวกพ้องเผ่ามนุษย์หรือไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับซึ่งทีมเรามีไม่ระบุเข้าร่วมต่อสู้ 3 คนก็จะได้โบนัสพลังโจมตีอีก 9% นะครับในส่วนของเซตอุปกรณ์นะครับหลักๆที่สำคัญก็จะมี 2 ตัวนะครับก็คือน้องมิลิมกับเจทอนะให้ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ทั้งคู่เลยนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยใส่เป็นเซตอะไรมาก็ได้นะแล้วก็อาหารกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีเช่นเดียวกันครับโอเคก็ set up พร้อมนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีเล่นทีมนี้เลยครับว่ามันเล่นยังไงนะ ก็มาครับสำหรับทีมนี้นะครับบอกเลยว่า <laughs> set up นานมากเพื่อนๆพอถ้าเกิดใช้ผิดนะครับ damage มันเข้า gap เหลือ 30% น่ะโอ้โหบอกเลยคือจบนะอันนั้นคือ fail นะครับต้องเปลี่ยน step การใช้การ์ดใหม่นะสำหรับลำดับการ์ดที่ผมใช้นะครับในห้องแรกเนี่ยผมก็จะใช้เป็น เนเมอรัลแกมมาครับโจมตีเดี่ยวไปก่อนแล้วก็ใช้เจทอนะครับท่า2นะ ท่านี้เพราะว่าท่า1เนี่ยมันตีบอสใน phase ที่2แรงกว่าท่า2เพื่อนๆแล้วผมก็ใช้ น้องเนเมอรัลอีกใบนะครับ ดูครับโอเคคือ phase ที่1เนี่ยมันติดคีง่ายอยู่แล้ว damage มันล้นนะครับแต่ว่า phase ที่2มันไม่คีไง <laughs> มันเลยแบบยากตรงนี้แหละ โอเคมา phase ที่2ครับก็สำหรับ phase ที่2นะครับ ของผมเนี่ยคือคำนวณมาแล้วถ้าจะปิดบอสให้ได้นะเงื่อนไขง่ายสุดเลยก็คือใช้การ์ดทอนะครับ2ใบ แล้วก็ใช้มิลิมโจมตีเป้าเดี่ยวปิดครับ damage ของผมเนี่ยมันจะพอดีนะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองไป set up กันเองดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนี่ครับ มันเหมือนจะไม่พอแต่มันจะพอดีเป๊ะเลย เนี่ยเด้งนะครับแล้วก็เพ one shot นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ใครที่อยากจะลองนะครับก็ไปลองดูกันได้นะ แต่ถ้ามีดัตปีใหม่ Elizabeth เนี่ยผมก็แนะนำว่าไปใช้ทีมนางฟ้าหรือว่าเทพอสูรดีกว่านะครับโอเคครับก็สำหรับคลิป speed farm สงคราม Final Boss Return Escanor วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีทีมแบบไหนอยู่ลองไปจัดไปปรับใช้กันดูนะแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เพื่อนๆจะได้จากคอนเทนต์นี้นะครับอย่างแรกรางวัลสกอร์ครับอย่าลืมเก็บให้ครบ 30,000 แต้มเพื่อรับของรางวัลในหน้านี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของร้านค้านะครับนี่เลยบอกเลยว่าของในร้านค้าเนี่ยอันนี้ผมอยากเตือนทุกคนมากเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยแลกไม่ครบเกือบทุกรอบนะเพราะในร้านค้าซีซั่นของ Final Boss นะครับของที่มันแลกได้ต่อวันเนี่ยมันจะมีจำกัดอยู่เพื่อนๆอย่างเช่นอันนี้เลยครับตามไปรับทำนานนะเพื่อนๆสามารถมาแลกได้วันละ4ชิ้นนะครับแล้วประเด็นคือมันมี20ชิ้นไงเท่ากับว่าเพื่อนๆจะต้องเข้ามาร้านค้าซีซั่น Final Boss เนี่ยอย่างน้อย5วันถึงจะสามารถแลกได้หมดนะตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปเช็คกันดูนะครับเพราะว่าของบางอย่างเนี่ยมันก็แลกทีเดียวได้หมดเลยของบางอย่างมันก็ไม่ได้นะครับจะต้องเข้ามาแลกทุกวันนะแล้วก็สุดท้ายรางวัลอันดับนะครับหลังจบซีซั่นสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับสำคัญที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเพชร35เม็ดนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในระดับ 60% ก็สามารถรับเพชรในส่วนนี้ได้นะส่วนใครที่ทำอันดับได้ดีกว่านั้นก็จะสามารถรับอุปกรณ์เอาไปพัฒนาตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อนๆแล้วล่ะแต่เอาจริงถ้าเกิดใครที่ใช้ทีมฟาร์ม speedrun แบบผมเนี่ยทุกคนก็น่าจะอยู่ในระดับประมาณ top 30 นะ คือถ้าอยากได้เกินกว่านี้เนี่ยก็ต้องไปใช้ทีม meta นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。